วันนี้ตรงกับวันที่26่มิถุนายนสองพันห้ารก็ขอคุยกับบรรดาญาติโยมมุตรบริษัทเพื่อนวิสุทธสมันเลนนำความหลังมาคุยกันหลังจะก,กลับมาจากที่ทว่อหนองแล้วก็อยู่วัดไปนานนักให้ถา,ถามั้งวิธีปฏิบัติ ก็ขขบรรดาท่านพุทธบริษัทบโรดทราบการปฏิบัติในะปฏิบัติกันแบบสบายสบายแต่ว่าสิ่งที่มีความสําคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าหนึ่งพระพุทธรูปพระพุทธรูปหรือว่ารูปของพระเจ้าอย่ยให้ห่างจากใจเราจะคุยกับใครก็ตามจะทําอะไรก็ตามเว้นไว้แต่ว่าเอาใจไปเรียนหนังสือไปดูหนังสือฟังสดมนต์ ถึงแม้ว่าฟังสดมันก็อย่าเอาใจห่างจากพระพุทธรูปหรือว่ารูปพระพุทธเจ้าหรือว่ารูปพระพุทธเจ้าก็ลงความว่าจับรูปพระแผนสดอาแันนสตินี่เป็นอันดับแรกถ้าต่อมาการเจริญวิปัสนาญาณการเจริญวิปัสนาญาณนี่ไม่ได้ทำจริงจัง คำว่าไม่ทำจริงจังหมายความว่าไม่ใช่ไปน,นั่งเครียดใช้อารมณ์ธรรมดาธรรมดาตามที่ท่านสอนมา <c oughs> เรานั่งอยู่ที่ไหนก็เห็นทุกข์ที่นั่นตามอริยสัจการนั่งก็เป็นทุกข์การนอนก็เป็นทุกข์การยืนก็เป็นทุกข์การเดินก็เป็นทุกข์ค่อยๆเห็นทุกข์ ยัยเห็นแรงนักแล้วก็เวลาเห็นคนก็จงจะดูเฉพาะผิวภายนอกของคนเพราะว่าดูผิวภายนอกก็จงจะดูเฉพาะที่สะอาดแต่เนื้อแท้จริงๆอารมณ์ร่างกายของคนเต็มไปด้วยความสกรปรกโสโครกค่อยๆเห็นแต่บางทีมันก็ยังไปเห็นคนสวยเหมือนกัน สาวบางทีก็เห็นสวยแต่ถ้าดูนานๆก็จะเริ่มไม่สวยทั้งนี้ก็เพราะว่าจิตมันชินนึกเห็นโน่นนึกเห็นน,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 นี่นึกนึกเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามสภาพความเป็นจริงก็เลยคิดว่าไม่สวยถ้าจะถามว่าอย่างนี้เรางพอ่อปานชมว่าดีหรือ,อยัง ก็ต้องตอบตามความเป็นจริงเวลาเขปานอย่างชมเหมาะอย่างใช้ไม่ได้ถ้าต่อม้าไม่ช้าไม่นอนเท่าไรนักท่านก็บอกว่าต่อถึงีไปเธอจงไปวัดน้อยที่จังหวัดสุพรรณบุรีในเขตของอำเภอบางบะวาัวัดน้อยนี่อยู่ในเขตเอำเภอบางบะมาใกล้ใกล้อําเภอท่าพีเลี้ยงอ,งอําเภอท่าพีเลียงก็คืออําเภอเมือง ใกล้ <c oughs> จะสุดเกอเมือบางามาหลวงพ่อเนียมอยู่ในฐานนะอาจารย์ของหลวงพ่อปานใ่อการลายสมัยนั้นจะไปได้จ้างจะไปเรเมเนี่มยมันหายยากเหลือเกิน <c oughs> ทางที่ดีจริงๆก็ต้องไปทุด,ดงการไปทุด,ดงก็ไปหนักเพราะทุด,ดงจนชิน <c oughs> ข้ามฟ้าจากวัดบางโคเดินตัดตรงมาตลาดบ้านแผนเดินตัดตรงไปอำเภอประตูน้ำทีประตูน้ำเจ้าเจ็ดหลังนั่งจังก็ตัดตรงไปอำเภอบางประมา <c oughs> ใช้เวลาพักเวลากลางวันประมาณสองวันก็ถึงวัดหลวงพ่อเนีมเรื่องความเป็นมาของว่าเหนีมนี่เขาวรรดาเจ้าพุทัยรัตัท อ่านเอาตามหนังสือหลวงพ่อปานก็แล้วกันแต่ว่าจะพูดถึงวิธีสอน,นท่านสักนิดหนึ่งเพราะวันสันนัยสมัยนั้นไม่ได้พูดถึงวิธีสอนม,นมากมายนักวิธีสอนของท่านก็คือว่าเมื่อวันที่สผ่านไปแล้วเพราะวันที่สี่ก็ปรากฏว่าท่านให้ไปหาในโบท ตอนนี้ในช่วงนั้นหลวงพ่อเนียมจริงๆอายุเห็นจะใกล้แปดสิบปีอา,อายุนี่ก็ไม่แน่นอนไม่ไม่ขอยืนยันท่านแก่มากท่านนุ่งผ้าอาบพื้นเดียวเลาวก็อาบอีกหนึ่งพื้นมาคล้องคอ <c oughs> ไปทางไหนก็มีไใ้เท้าคือไม้อันหนึ่งไม้เท้าก็ไม่เป็นรูปไม้เท้า แล่ว,ว่าคืนวันนั้นที่ไปหาหลวงพ่อเนียมท่านนั่งอยู่หน้าพระพุทธรูปหรมผ้าเรียบร้อยสดสงสวยสดงดงามผิวเหลืองอลามสวยหน้าตาอิ่มเอิบท่านมีความหนุ่มคล้ายกับคนอายุประมาณยี่สิบแปดปีหรือสามสิบปีที่มีเนื้อเต็มพอเข้าไปแล้วก็สงสัยว่าจะใช่หรือไม่ใช่ ความจริงคนแก่กับคนหนุ่มนี่มันต่างกันมากเลยในเมื่อท่านสงสัยท่านก็กวักมาเรียกบอกว่าเข้ามาเถอะเป็นของจริงไม่ใช่ของปลอมเรื่องคันห้าอย่าไปสนใจมันคันห้าคือร่างกายมีสภาพไม่แน่นอนดีไม่ดีประเดี๋ยวมันก็แก่ประเดี๋ยวมันก็หนุ่มประเดี๋ยวมันก็ดำประเดี๋ยวก็ขาวช่างมันอย่าไปสนใจกับขันหน้า พอจะเข้าไปกราบท่านหน้นก็นชี้มือเมื่อกราบพระประธานก่อนเมื่อกราบพระประธานด้วยความเคารพขณะที่กราบพระประธานบรรดาท่านพุทธบริษัทจิตตั้งใจกราบด้วยความเคารพเมื่อจิตตั้งใจกราบด้วยความเคารพอารมณ์ของจิตก็ทรงตัวตามปกติที่เคยปฏิบัติมา อารมณ์ใจมันเริ่มเป็นทิพย์ก็หันมาหาหลวงพ่อเนียมก็ปรากฏว่าหลวงพ่อเนียมเป็นพระส้อนพระเพราะว่าพระที่สวยจริงๆแล้วไม่ใช่หลวงพ่อเนียมเป็นพระที่นั่งคลุมหลวงพ่อเนียมอีกทีหนึ่งแล้วก็กราบท่านเนี่พระที่คลุมหลวงพ่อเนียมจะเป็นใครก็ช่างเถอะ ขอทิ้งไว้เป็นปริศนาดีกว่าเพราะว่าทุกคนเวลานี้ก็จะเร็ญนกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธินด้นมด้โนมิธิกันมากถ้าใช้กําลังใจนิดเดียวก็จะทราบเพราะกราบท่านสามบาระเงยขึ้นมาท่านก็บอกว่าการจเจริญพระกรรมฐานของพวกเธอทั้งหมด ที่ทำมาแล้วไม่ผิดถูกทุกอย่างแต่ว่าบางอย่างก็มีกำลังอ่อนไปบางอย่างมีกำลังพอดีบางอย่างก็เครียดเกินไปนี่ขอให้พยาามจงทรงตั้งกำลังใจให้ทรงตัวพอดีพอดีอย่าใช้อารมณ์เครียด การเยรงกรรมฐานจงจะถือเอาเวลานั่งสมาธิเป็นสําคัญถ้ายังใช้เวลานั่งสมาธิเป็นสําคัญก็ยังถือว่ายัยงไกลตัวมรรคผลมากเพราะขึ้นชื่อว่าความจริงมิปเสนายานี่ยเขาแปลว่าความจริงที่แปลารู้แจ้งเห็นจริงถ้าบอกขึ้นชื่อว่าความจริง มันมีอยู่กับเราทุกขณะขั้นทุกขณะที่เรายังมีลมหายใจเขาอ,ออกเราต้องรู้จักความจริงอย่าถอยหลังไปหาความจริงที่แล้วมาหรืะว่าอย่าคิดข้างหน้าไปหาความจริงที่ยังไม่ถึงตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทคงยังงงเข้ามาไปหาไปถอยหลังไปหาความจริงที่แล้วมามันว่ามองดูความเป็นหนุ่มเป็นสาว ว่าสมัยก่อนเขามีความเป็นหนุ่มเป็นสาวร่างเป็นยังไงยังไงยังไงแต่เวลานี้มันเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะอันนี้ก็ไม่ถูกต้องใช้เวลานี้ถ้าบางคนเขายังแก่ไม่มากก็ยังไม่ต้องไปคิดทังความแก่ข้างหน้าคิดแต่เพียงว่าในขณะนนี้เขาจะทรงตัวแบบไหนก็นาตามเขาก็มีทุกข์ทุกข์เพราะความหิว ะความเปลี่ยนแปลงของร่างกายการปวดอุจาระปัสสาวะการประกอบผิดการงานการป่วยไข้ไม่สบายความปรารถนาไม่สมหวังและความจะความตายจะเข้ามาถึงทุกอย่างมันทุกและต่อมาท่านก็นสอนวิธีรัก ท่านบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาโลกีพวกเธอทั้งหมดมีการคล่องตัวมากการคล่องตัวในการในชาโลกีอย่าทนองตัวว่าเป็นคนดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาโลกีมีสภาพไม่แน่นอนประเดี๋ยวว่าขึ้นประเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวถอยหน้าเดี๋ยวว่าถอยหลัง ถ้าเวลาร่างกายสุดตัวลงชาโลกินจะเสื่อมหรือม่เช่นนั้นบางทีอารมณ์เผลอนิวรณ์เข้ากวนใจเมื่อไรอารมณ์ก็เสื่อมมันนั่นคำว่านิกรนิวรณ์ก็หนึ่งคือหนึ่งความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศข้อที่สองก็คืออารมณ์ไม่พอใจข้อที่สามความว่วง ข้อที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านมากเกินไปข้อที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัตินิวรณ์ทั้งห้าประการในอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเข้ามาเกาะใจชาญก็เสื่อมจงอย่าสนใจในด้นของนิวรณ์ไม่เพาาะอย่างยิ่งเธอองค์นี้ท่านหันมาทางอัตมา เธอปรารถนาพุทธภูมิจริงแหลเเ่อว่าคําว่าพุทธภูมินี่หมายถึงว่าการศึกษาวิชาเป็นครูการจะเอาแต่ชานโลกีอย่างเดียวนี่มันไม่ได้ต้องใช้กําลังวิปัสสนาญาญเข้าช่วยให้หนักถ้าครูงโง่ก็ไม่มีใครเข้ามาเป็นลูกศิษย์ อันถำหมายความว่าการทรงชานโลกีเนี่ยยังมีความโง่อยู่มากชานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเธอสามารถจะทำเมื่อไรก็ได้แต่ว่าถ้าจะถามเธอว่าเวลานี้สัญญาสามเธอละได้ไหมเธอตอบว่าไม่ได้สัญญา,านห้าละได้ไหมเธอก็ตอบว่าไม่ได้สัญญาณสิบละได้ไหมเธอก็ตอบว่าไม่ได้ ฉะนั้นการชนทรงชาโลกีในเมื่อยังไม่สามารถทำลายสัยชน์ทั้งสิบประการได้จะถือว่าฉลาดไม่ได้จะถือว่าเป็นคนโง่นี่ขบรรดาผู้ฟังผู้อ่านรับทราบไปเลยนะนี่ต่อมาท่านจะแนะนำเรื่องการศึกษาสัโยาณสิบประการเพ่าการศึกษาสัยชาณสิบประการในความจริงไม่ใช่ของหนัก เป็นของเบาเราต้องทําแบบเบาๆอย่างสมัยพระพุทธเจ้าท่านเทศให้คนฟังคนเขาฟังคนที่เขาฟังนันเขามีความฉลาดเขาฟังแล้วเขาก็คิดตามในเมื่อคิดตามจิตก็มีผลตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแต่ว่าคนสมัยนี้พระสมัยนี้หายาก ที่ฟังแล้วคิดตามนี่หายากมีแต่จำอย่างเดียวดีไม่ดีก็จำไม่ได้ทีด้วยวิธีคิดตามก็มีง่ายๆเป็นของไม่ยากเมื่อท่านพูดทั้งสังโยชน์ในการล้วก็ต้องจำว่าสังโยชน์คือกิเลสเป็นเครื่องลอยรัดใจ พูดง่ายๆก็คือความชั่วที่เข้ามาดึงใจไม่ให้เข้าไปถึงความดีอันดับแรกมีสามอย่างคือสก,กายยคตายก็คือหนึ่งสก,กาญทิฏฐิสองวิจิอิจชาสามสิร,รปตัปปรามาต์สำหรับในตอนต้นเราจะตัดทางโยศสาม ก็จงอย่าละเมอเพ้อฝันไปนำเอาอารมณ์พระอรหันต์มาใช้ที่ทำกันไม่ได้จริงๆเนี่ยเพ้อไปแต่ก่อนจริงแสนยศแสนของโสดาบันกาสิกตาคามีเป็นของง่ายๆเนื่อคืนหนึ่งนึกถึงความตายถ้าก็หันต์มาถามว่าพวกเธอทั้งหลายเคยนึกถึงความตายไหม พวกองค์ก็ตอบว่านึกทุกวันพระเจ้าค่ะนึกทุกวันแต่การิงเรื่องความตายนี่ต้องนึกถ้าไม่นึกถึงความตายชาดมันเสื่อมอารมณ์จิตมันกำเริบต่อความตายเข้าคุมถ้ายอมรับความจริงว่ามันตายจริงท่านถามว่าประการที่สองเธอมีความสงสัยในพระไตรสนนาคมไหม คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็ตอบได้ว่าไม่สงสัยแตการนี้สามเธอมั่นใจในศีลไหมว่าเธอเป็นผู้มีศีลบริสุทธิธ์บุดพ่อก็กลับเรียนเธอบอกว่าข้อนี้ไม่มั่นใจเพราะศีลละเอียดมากศีลของพระโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านอภิสมาจารย์ อภิสบาจารย์เนี่ยละเมิดเลยๆท่านบอกว่าอภิสบาจารย์เนี่ยไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของจริยาเล็กน้อยก็ไม่น่าจะสนใจนักตั้งใจระวังกันไวนกัน,นระวังที่ขาบทที่มีความสําคัญยิ่งกว่านั้นอย่างปราชิกสังฆาริเศษทิสคีปาจิตีปาจิตีเป็นต้นนอกจากนั้นเป็นส่วนปฏิบัติเป็นเรื่องของจริยาอาจจะมีการละเมิดบ้างไม่สําคัญ เลยกลับเรียนท่าบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่หนักใจท่าบอกว่าไม่หนักใจแนละจงอย่าคิดว่าได้นะ่ะจงคิดว่าอันดับแรกก่อนที่เราจะหลับรือเราจะนอนก่อนที่จะทำอะไรเม่ลืมตาขึ้นมาก่อนก็ดูกำลังใจเพราะกำลังใจเวลานี้ของเราต้องการสงัดือต้องการคิด การปฏิบัติทางจิตันจะฝืนกำลังใจถ้ามันลืมตามมีความรู้สึก,กนมากำลังใจต้องการความคิดก็ให้มันคิดเพราะกรรมฐานสอนไว้แล้วตั้งสี่สิบอย่างมีอารมณ์คิดยี่สิบเก้าอย่างมีอารมณ์ทรงตัวสิบเอ็ดอย่างชอบใจกองไหนทำกองนั้น เวลาที่จะคิดกันไันกันไม่จําเป็นไม่ต้องคิดเฉพาะกองนั้นเฉพาะกองนี้จะเป็นกองใดกองหนึ่งก็ได้อยื้อสุภกรรมฐานก็ได้มารนานรสติกรรมฐานก็ได้การยรูปตาสติกรรมฐานก็ได้อะไรก็ได้ตามชอบใจคิดให้มันถูกว่าเวลานี้เราคิดนอกเหนือกำลังของกิเลสจะให้การศึกษาเฉพาะจุดใดจุดหนึ่ง ก็ถูกแต่ก็แพ้ความดีง่ายต้องศึกษาให้รอบตัวในกรรมฐานสี่สิบใช้ได้ใหคล่องทุกอย่างท่านถามเธอว่าท่านถามว่าในกรรมฐานสี่สิบเธอหนักใจกองไหนบ้างก็กราบเรียนาอบอกว่ากรรมฐานสี่สิบไม่มีอะไรหนักใจเลย <c oughs> เวลานี้ตามความเข้าใจของตัวเองคิดว่าคล่องทุกอย่างท่านตอบว,ว่าใช่เธอมีความคล่องจริงแต่อย่าลืมนะว่าเฮเธอยังไม่สามารถทำลายนิวรณ์ได้นิวรณ์นี่เป็นตัวชั่วร้ายมากเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังจะต้องพยายามทำลายนิวรณ์ให้ได้ด้วยสัญญอ ก็ถามท่านบอกว่าปรารถนาพุทตภูมิต้องตัดสังโยติหรือท่านบอกว่ามันก็ไม่มีความจําเป็นม่าจะปรารถนาพุทตภูมิน้วไม่ปรารถนาพุทตภูมิก็ตามต้องตัดสังโยตให้ได้ถ้าตัดสังโย,ย์ไม่ได้สามข้อไม่ได้เราก็มันเยอือกของบายภูมิเรายังมีโอกาสลงนรกเป็นเปรตเป็นเบสุรกายเป็นสติชานมันจะดีหรือ ก็กรา,าบเรียนท่านบอกว่าไม่ดีงนั้นเมื่อท่านเรา,าบอกว่าถ้ามันไม่ดีก็จงเลิกเสียเลิกคิดว่าพุทธภูมิไม่ควรการปฏิบัติในสัโยน์ต้องมีความเข้าใจว่าพุทธภูมิต้องคล่องทุกอย่างตั้งแต่นาปาตสติถึงสัญญตสิบต้องมีการคล่องตัวแล้วก็ม,มีอารมณ์ทรงตัว ก็ยอมรับก็จะปฏิบัติตามนั้นต่อมาเธอก็บอกว่าเข้าถึงอน,นาคามีตอนนี้ตอนจะงกำลังใจที่จะตัดสัญญน์จะเข้าถึงสัญญา์สามได้ดี <c oughs> ท่านบอกให้พิจารณาตามนี้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าหนึ่งเราไม่ประมาทในความตายข้อนี้พวกเธอทั้งสามองค์สบายมาก ข้อที่สองมีความเคารพในพระไตรชนาคมข้อนี้พวกเธอก็สบายมากเวลานี้เธอสามารถติดต่อกับพระแล้วได้ตายแล้วใช่ไหมก็กราบเรียนทวชัยามอะไรพระท่านบอกตรงตามความเป็นจริงไหมก็ตอบอตรงทุกอย่างท่านบอกว่ากําลังใจอย่าลืมนะอย่าใช้กําลังใจให้มันพลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเธอสามารถตัดสังโย์ได้ความละเอียดของจิตะะะจ,มมจ,ะจะดีกว่านั้นการคบกับพระสมาคมกับพระเห็นพระจะชัดเจนกว่านั้นความมั่นยำความรู้จากพระบอกจะดีกว่านั้นย่งอีกประการหนึ่งการการตัดสังโยช์โดยเฉพาะอย่างยิ่งลึกถึงความตายขรารุปไตสนาคม ตั้งใจรักษาศีลเท่านี้ยังไม่พอจะต้องมีอารมณ์ต้องการพรนิพานอีกที่เรียกว่าอุปสมานุสติกกรรมฐานนึกถึงพริพานเป็นอารมณ์ก็กราบเรียนถามท่านว่าเขาบอกว่านิพพานศูนย์ท่านบอกว่าอย่าคิดตามเขาเวลานี้เธอมีหน้าที่ฟังฉันพูด เธอยังไม่มีหน้าที่ถามถ้านิพพานศูนย์เจ้าความสุขจะนิพพานมาจากไหนตามพระบาลีมีว่านิพพานนางประมังสุขขังนิพพานมันสุขอย่างยิ่งคำว่าสุขต้องมีอารมณ์รับสัมผัสต้องมีการสัมผัสถ้าไม่สัมผัสจะไม่มีความเป็นสุขแระเป็นทุกข์อย่างคนนอนหลับ เราจะเรียกว่าสุขก,ก็ไม่ได้แล้วจะเรียกว่าทุกข์ก็ไม่ได้เพราะมันไม่รู้เรื่องเหมือนกับเขาที่พูดว่านิพานศูนย์แต่ความจริงนิพานที่พูดวันนี้ไม่ใช่นิพานตัวนั้นเป็นนิพานตัวแท้ที่มีความสุขนั่นก็หมายความนิพานยังมีสภาพเป็นทิพยิ่งกว่าพรหมความวันที่อันดับแรกก็คือเทวดาและนางฟ้าสวรรค์คือทิพย์ ทิพยที่สองก็คือพรมทิพยที่สามก็คือนิพพานทิพยสูงสุดเวลานั้นเราต้องใช้อปปัปสมานติกรรมฐานเข้าควบคุมใจคือต้องการนิพพานเมื่อจิตต้องการนิพพานจิตมันก็คุมตัววันหนึ่งเราจะต้องเป็นคนทรงฌานโลกีในครบถ้วนแต่การนีน้สอง ไม่ลืมความตายในการที่สามรักเคาร,รตัตพไตสนาคมการที่ 4, สี่มีศีลบริสุทธิ์ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะเข้าทั้ง9้าแรกคกอนการเข้าสู่พระนิพพานเริ่มเข้าถึงกระแสพระนิพพานแต่ยังไม่ถึงนิพพานถ้าเรียกเหมือนชาวบ้านก็มันก,ก็เรียกว่าเข้ารู้นิพพาน นี่เป็นการหนึ่งการสังเกตจิตจะสังเกตว่าจิตมันจะมีความเยือกเย็นลงคำดาคำนินทาจะรู้สึกเฉยๆจะไม่กระทบกระเทือนจิตใจมากนักไอ้คำว่ากระทบกระเทือนจิตใจก็ต้องมีเป็นของธรรมดาแค่ว่าวันเบากว่า,วาเดิมมันช้ากว่าเดิม ไม่ใช่มีอารมณ์โกรธไม่ไม่โกรธอารมณ์โกรธมีแต่มันมันโกรธเรียโกรธเบาวกว่าโกรธเล็กกว่าโกรธช้าก,กว่าอารมณ์รักยังมีในเมื่อยังมีอารมณ์รักอารมณ์โกรธอารมณ์หลงก็จิตก็ยังเลวแต่เราเลวในขอบเขตก็ไม่ใน,ใน,ใ,นในรัว้วพระนิพพานดีกว่าเลวภายน,นอกแต่ว่าเรื่องชันโลก,กีจงอย่าทิ้ง ให้ใช้เป็นกำลังจะเป็นกำลังต้องกันความเสื่อมของจิตใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพบพระพุทธเจา้าพบพระบาจีาพระพุทธเจา้าพบพระพราารุรอรหันตพบเทวดาหรือรหมที่ท่านมีความฉลาดที่ท่านเป็นพระอริยเจ้ามีเยอะถามท่านศึกษาหารือกับท่าน มีอะไรสงสัยท่านคนที่จะพึงได้ให้ถามตรงพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกพระโสดาบันนกสิกขาคามีรนาคามีนะอรันหรือว่ายังไม่ได้อะไรเลยอย่างเธอนี่่านนมาแต่มาอย่างเธอนี่เขายังถือว่ายังไม่ได้อะไรเลย แม้แต่สมาบัตรแปดสมาบัตรแปดเป็นของเด็กเล่นแล้วหน่อยเดียวนี่วันก่อใจนิดเดียวสมาบัตก็เจียงพัง,งเป็นของเปล่าง่ายแตกง่ายฉะนั้นจงอย่าหลงสมาบัตรแปดว่าเป็นของดีแล้วก็จงอย่าคิดว่าสมาบัตรแปดเป็นของเลว ให้คิดว่าสมาบัดแปดคือเครื่องป้องกันอันตรายและกำลังหรียกว่ากำลังเป็นกำลังที่จะเข้าห้ำหั่นสตูถ้าก็ยังไม่มีอาวุธอาวุธของเราคือปัญญาคือวิปาาัสนาญาณวิปายายัสนาญาณก็จะพยาว่าเพ่นผ่านไปให้จับสาโยอดเป็นสำคัญการเจริญเพ่นผ่านเปล่าไปนั้นมันไร้ประโยชน์จริงๆ บางคนที่บอกว่าเจริญกรรมฐานมาเท่าสิบปีไม่มีผลก็เพราะว่าเขาไม่รู้จักสัญญาณสามถ้าท่านหันไปหาห้สององคว่าสององนี่ดีเริ่มดีแล้วนะดีหน่อยหน่อยคือสามารถตัดสัญญาณสามได้แต่ว่าเรื่องของฮอริสจงอย่าใช้ในเมื่อไม่จำเป็น เธอสององค์นี่สนมากชอบเล่นนอนชอบเล่นนี่ชอบเล่นลิศเป็นการไม่สุขคนอย่างยิ่งให้ใช้เฉพาะเวลาที่มีความจําเป็นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันสมมติว่าถ้าเราหิวข้าวเราขอข้าวเทวดากินได้อันนี้ต้องถือเป็นหลักใหญ่ถ้าวันไหนขอข้าวกินไม่ได้ถือว่าเราเลวเอราบารดาท่านพุทธริษัท พูดมากไปก็ไม่ได้บอกขันยานบอกอดเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนเพราะความสุขสวัสดีพัฒนะมงคลสมู์พลผล,ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี